ตะลุยกินกับ Seagull Brand วันนี้เราจะไปกินจิ๊นทอด
นะคะ
ป้าตือกันค่ะขอบอกเลยว่าดีมาก
ข้าวเหนียวแล้ว
และคิวที่ร้านคือยาวมากเต็มสองฝั่งถนนนะคิดดูนะทุกคน ก่อนที่จะเริ่มกินอยากให้ทุกคนฟังเสียงนี้ค่ะ
ยาวทุกคน ก็หมูกรอบเอาแก้วน้ำมาเองด้วยเพราะว่าอยากกินน้ำที่เย็นชื่นใจตลอดเวลาแบบน้ำแข็งไม่ละลายอ่ะทุกคน
น้ำอะไรไม่รู้แต่เขาไม่สปอนน้ำอัดลมชนิดหนึ่งนะคะ จริงๆก็เข้าได้นะ จริงๆก็เข้าได้
เราสั่งมีอะไรบ้าง
ไก่ทอดหมูสามชั้นไส้อั่วย่างหมูยอทอดปลาทูไข่ต้มน้ำพริก
นี่สั่งครบทุกเมนูแล้วนะป้าตือมาแล้วค่ะทุกคน
ป้าตือมาปุ๊บอาหารก็มาเสิร์ฟปั๊บเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงน่ารักมากเลยอ่ะตื่นเต้นนิดนึงเราควรทานอะไรก่อนดีคะ
ต้องสับอันนี้ก่อน ต้องทำอย่างนี้ ต้องเจาะเจาะไข่แดงทำทำพิธีค่ะ
เจาะไข่แดงลงไปเลย
แล้วก็เสร็จแล้วก็หยอดน้ำปลา
เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำปลาลง
ไว้น้ำปลาเหลือแค่นี้อะ ใครขโมยไป
น้ำปลาร้านป้าตือหายตลอดใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ คือวิธีกินเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือตักไข่มาใช่ไหมคะ
อ่า
on top อย่างนี้
แบบนี้เลย ผักกาดดองต่อ
ผักกาดดองต่อนะคะ
โปะเลย
โปะเลยแล้ว standby ข้าวเหนียวไว้ คือกินอะไรก็ตามทุกอย่างกินกับน้ำพริกกับกินกับผักต้มต้องกินเป็นคำอย่างนี้หมดเลย
ต้อง ถือไว้ในมือ
ค่ะ
เลยใช่ไหมคะโอ้ตายแล้ว อะไรนะคะ
ตามข้าวเหนียวเร็ว อร่อยไหมอ่ะเอาบอกดิ <laughs> โอเคนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
และหลังจากนั้นเราก็มาโซยไก่กันเลยขอบอกว่าแซ่บมากแต่ในระหว่างที่โซยไก่อยู่นั้นเราเจอพิกซี่สวยมากเลยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่น้ำพริกหนุ่มอย่างรวดเร็วนะคะแซ่บมากขอบอกหมูยอนี่คือแบบ the best อะบอกเลยไส้อั่วคือหาที่ไหนไม่ได้แล้วในกรุงเทพเอาจริงไม่ได้อวยคืออร่อย
บอกว่า ถูกมากบินยาวขนาดนี้หมดไป สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาททุกคน
ใครอยากมาก็มาตามกันได้นะคะ เราปักหมุดไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนร้านหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนหรืออยากให้เราไปที่ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยจ้ะ
ค่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไข่ตะแก้วก็กดที่ตะกร้านะคะบ๊ายบาย